สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วมื้อนี้คุณเดือนพาเลาะพามาเลาะสวนพริกเด้มื้อนี้นี่เป็นสวนพริกยับมาเบิ่งใกล้ๆตากล้อง กำลังงามค่ะกำลังงามเป็นสวนพริก ไกลสุดลูกหูลูกตาแม่นเบิดพุ่นพี่น้องพูนน่ะพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยค่ะ พามาเลาะพามาเลาะมื้อนี้ แม่นเบิดพี่น้องพูน หลายแฮง
เจ้าของกล้องย้อนแจ่มเลย
นี่ล่ะต้นพริกพี่น้อง หญ้าก็หลายหลายเพิ่นกำลังอั่น อ่า ถอนหญ้าหรือว่ากำจัดวัชพืชเนาะนี่เพิ่นก็เหี่ยวๆแล้วพี่น้องนี่หญ้าก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะเพิ่นกำลังอ่า พ่นยาอยู่พี่น้องหลายแฮงค่ะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นนั่น สุกเพิ่นใหญ่เดี๋ยวคุณเดือนพาเลาะสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องแม่นเบิดพุ่น เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ สี่ไร่พี่น้อง หลายแฮง พูนน่ะแม่นเบิดฮอดพู้นเลยสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกตอนนี้ ตอนนี้หัวแต่ต้นประมาณซ้ำนี่เดี๋ยวอีกสองเดือนข้างหน้ามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิต้นซ้ำใดเนาะ พูนน่ะ ปลูกได้จักเดือนน่ะนี่ โอ้ กำลังงาม กำลังงามพี่น้อง เพิ่นปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วว่าซั่น ถ้าเบิ่งอีกเดือนหน้าเด้อบัดทีนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังงาม เดือนหน้านี่ก็สิต้นใหญ่ขึ้นนี่ได้อว่าสิมีดอกมีหน่วยแล้วบัดทีนี้นี่ล่ะแม่นเบิดเบิดนี่นี่ช่วงนี้เพิ่นก็คือบ่มีหญ้าแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยงามแฮง สุดลูกหูลูกตาพุ่น เดี๋ยวจังได๋สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ สุดคำบรรยาย ตอนเพิ่นสุกนี่กะ อ่อนซ้อนแห้งเด้เป็นแดงๆอยู่ แดงครับต้นอยู่ หลายแห้งพี่น้อง ปลูกหลายค่ะ เป็นแหล่งพริกเลยก็ว่าได้ค่ะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านหัวเรือเฮานี่ล่ะตำบลหัวเรือพี่น้อง แหล่งพริกเลยค่ะแหล่งพริกเลยพุ่นน่ะงามแห้ง กำลังสวยงามเลย ว่าจะปลูกได้เดือนหนึ่งเพิ่นว่า เดือนหน้ามาเบิ่งกันอีกว่าเพิ่นสิต้นซ้ำใดตอนนี้คือต้นเพิ่นซ้ำนี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อไปคือคือต้นใหญ่กว่านี้เพิ่นว่า เดี๋ยวสิพายางเลาะเบิ่งเรื่อยๆเนาะ แม่นเบิดพี่น้อง พุ่นน่ะ สวนพริก สวนพริก กำลังงามพี่น้องแม่นเบิดพู้นสุดพู้นน่ะพี่น้องพู้น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้อันนี้คือท่อ จะเป็นท่อน้ำเนาะที่เพิ่นอ่า เอาไว้รดน้ำพริกแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็คือสิบ่ได้รดยากเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง หญ้าก็หลายเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลังกำจัดวัชพืชอยู่พี่น้อง หญ้าก็หลายแรง ฝั่งนี้เพิ่นบ่ทันได้กำจัดอยู่แต่ว่าฝั่งนี้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเนาะ ก็งามแล้วต้นพริกพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนถ้าเบิ่งเดือนหน้าเด้อพี่น้อง เดือนหน้าก็สิงามเด้บัดทีนี้ ถ้าเบิ่งเดือนหน้าถ้าเบิ่งเดือนหน้ากำลังงามกำลังงามเดี๋ยวคุณเดือนพาเลาะก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นสุกแดงนี่เพิ่นก็จะโอ้ยงามแฮงเด้อพี่น้อง คุณเดือนพาเลาะก็สิขอจบคลิปไว้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณเดือนพาเลาะด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ